มาดูแนวข้อสอบเดี๋ยวพี่จะพูดรวดเดียวจนน่าจะจนเลิกเลยมั้งเนี่ยเพราะว่ายาวมากเรื่องนี้ เธอก็คงจดได้ไม่ทันพี่เชื่อว่าคงจดไม่ทันถ้าจะขึ้นกระดานให้เธอจดทีละทันทีละเรื่องทีละหัวข้อนะ บ่ายสองเธอก็ไม่เสร็จนะฉะนั้นเนี่ยพี่จะพูดพูดพูดเธอก็ฟังฟังฟังให้เข้าใจ ส่วนเรื่องจดเนี่ยเดี๋ยวเธอไปดูย้อนใน YouTube เอาแล้วเธอก็จดได้อยู่ดี ตัวไหนไม่ทันเธอก็พอสไปเลยแล้วเธอก็นั่งลอกเลยอยากลอกเท่าไหร่ลอกไปเลยที่บ้านให้พอใจเลยนะตรงนี้เวลาเรามีจำกัด เราจะไล่ตั้งแต่เรื่องขนาดอะตอมขนาดไอออนซึ่งเธอก็พอจำได้เรื่องนี้ไม่ยาก IE 1 IE 2 EN EA ความเป็นโลหะ ไล่มาเรื่อยๆมีสมบัติของความเป็นกรดเบสสารประกอบออกไซด์คลอไรด์โบรไมด์นะจุดเดือดการละลายน้ำ โหจุดเด่นของแต่ละธาตุ oxidation number ligand ไอออนเชิงซ้อนกัมมันตรังสีนิวเคลียร์โอ้เยอะไหม แต่เราจะพูดให้จบภายใน1ชั่วโมงครับก็ตรงนี้แล้วเราก็จะมาต่อในแบบทดสอบชุดที่18เลยซึ่งการบ้านก็อาจจะเป็นด้านหลังนะแต่ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะใช้ชีตอีกชุดหนึ่งซึ่งเธอไม่มีชีตชุดนี้แต่ให้ฟังเอา นะเป็นเรื่องนี้ครับเธอก็ ไม่ต้องลอกตารางฟังอย่างเดียวฟังให้เข้าใจนะตรงไหนอยากจดเข้าไปดูย้อนเอานะครับ เรื่องแรกเลยก็นี่ แนวโน้มก่อนเรามาไล่ทีละอันกันนะครับ เราจะแบ่งเป็นแนวนอนกับแนวตั้งถูกไหมบนลงล่างซ้ายไปขวาเลขอะตอมเป็นไงครับ บนลงล่างเลขอะตอมเป็นไง เพิ่มหรือลดครับบนลงล่างเลขอะตอม เพิ่ม ซ้ายไปขวาเลขอะตอม เพิ่มเหตุผลก็ตารางธาตุมาเรียงตามเลขอะตอมใช่ป่ะ ก็เขาเรียงธาตุตามเลขอะตอม อย่างนี้นะ ทำไมไม่เขียนมาชิดนี่เนาะ ช่างมันถัดมามวลอะตอมครับบนลงล่าง ก็เพิ่มซ้ายไปขวาก็เพิ่มมียกเว้นไหม มียกเว้นจุดหนึ่ง ตรงอาร์กอน แล้วมาโพแทสเซียมแล้วมาแคลเซียมเนี่ย คือตามปกติแล้วคลอรีนมาเท่าไหร่ลองท่องที่เลขอะตอมคลอรีน 35.5 ถัดมาอาร์กอนกลายเป็น40พอมาเป็นโพแทสเซียม ลงมา39ใหม่ แล้วพอแคลเซียมค่อยมา40มันจะมีเนี่ยยกเว้นช่วงเดียวครับจำไว้นะมวลอะตอมจะมียกเว้นตรงช่วงหนึ่งคืออาร์กอนโพแทสเซียมแคลเซียมที่เหลือจะเรียงจากน้อยไปมากหมดเลย จะมียกเว้นตรงอาร์กอนโพแทสเซียมแคลเซียมจำตรงนี้ไปนะเผื่อข้อสอบเอามาเล่น พอข้อสอบชอบออกจุดยกเว้นแล้วเรื่องนี้จุดยกเว้นเป็นไงครับถ้าเอาทั้งหมดมารวมนะจุดยกเว้นประมาณ20กว่าจุด มันก็ไล่ออกเนี่ยปีนั้นจุดนี้ปีนี้จุดนั้นอ่ะไล่ไปถ้าเรารู้ทุกจุดไม่พลาดแน่นอนนะเดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆเธอจะเห็นว่าจุดยกเว้นเยอะจริงๆ ขนาดอะตอมครับไปทางบนลงล่าง บนลงล่าง ยิ่งลงล่างคาบยิ่งเยอะ หลายๆวงยิ่งใหญ่ถูกไหมครับก็ต้องเพิ่มขึ้น เพราะว่าN มากขึ้นไง N คือระดับพลังงานมากขึ้นมันก็พอกพูนหนาขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าแนวซ้ายไปขวาคืออยู่ในมี N เท่ากัน จะต้องลดลงถูกไหมเพราะว่า N เท่ากันแต่ว่า มีโปรตอนในนิวเคลียสมากขึ้นถูกไหม พี่เขียนตัวย่องี้ครับ get นะ พอนิวตรอนมากขึ้นโปรตอนมากขึ้นมันก็บวกแรงขึ้น N วงเท่าเดิมแต่มันโดนประจุบวกตรงกลางดูดหดเข้ามามันก็เล็กลงได้ใช่ไหมครับนะแต่มันไม่ได้เล็กลงจากซ้ายไปขวาจนแบบ เล็กลงเรื่อยๆนะหมู่1ไปหมู่2หมู่2ไปหมู่3หมู่4หมู่5หมู่6เนี่ยเล็กลงเล็กลงเล็กลงแต่พอไปหมู่7กับหมู่8เนี่ย มันไม่ค่อย เล็กลงหมดนะคือ6ไป7ยังเล็กลงอยู่แต่พอ7ไป8เนี่ย มันไม่ได้เล็กลงแล้วนะมันจะประมาณเท่ากันจนบางหมู่บางคาบเนี่ยหมู่8พองขึ้นมาหน่อยหนึ่งด้วยซ้ำนะครับแต่ก็เป็นแนวโน้มที่ไปทางขวาเนี่ยจะเล็กลง แต่ไอ้ตรงหมู่8บางทีมันยกเว้นมันพองขึ้นมานิดหน่อย นะครับ ข้อ4ขนาดไอออนที่เสถียรซึ่งตรงนี้เธอต้องลองจัดเรียงดูถูกไหม เธอต้องแบ่งเป็น ไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจนนะแต่รู้ว่ามีแนวโน้มคือบนลงล่างเนี่ย ข้างล่างน่าจะใหญ่กว่าข้างบนใช่ไหมครับแต่ก็ไม่เสมอไปเพราะว่าอะไร ข้างล่างถ้ามันเป็นโลหะมันจ่ายอิเล็กตรอนไปกับข้างบนที่เป็นอโลหะรับอิเล็กตรอนมามันก็จะมีโอกาสได้ถูกไหมงั้นอันนี้เราจะไม่จำเป็นแนวโน้มให้เราจำว่า บวกจะยิ่งบวกจะยิ่งเล็กนะครับยิ่งบวกจะเล็ก แล้วก็ยิ่งลบอาจจะใหญ่ นะครับ โดยเทียบที่อะไรครับเทียบที่การจัดเรียงอิเล็กตรอนหลังจากจ่ายหรือรับอิเล็กตรอนไปแล้ว นะห้ามจำว่าบนลงล่างหรือซ้ายไปขวาให้เราจัดเรียงอิเล็กตรอนมันแล้วก็ดูว่า ถ้า shell เท่ากันจำนวนชั้นเท่ากันบวกจะเล็กกว่าลบ ถ้า shell ไม่เท่ากัน shell น้อยก็ต้องเล็กกว่า shell มากถูกไหม shell คือชั้นชั้นอ่ะนะ ถัดมาความเป็นโลหะ ทางซ้ายเป็นไงครับทางซ้ายโลหะเยอะทางขวาโลหะน้อย ลงล่างยิ่งเป็นโลหะขึ้นบนยิ่งเป็นโลหะงั้นบนลงล่างต้องเป็นความเป็นโลหะเพิ่มขึ้นซ้ายไปขวาความเป็นโลหะจะลดลงถูกไหม เหตุผลก็คือถ้าถามเหตุผลความเป็นโลหะโลหะเนี่ยมันคือพฤติกรรมของความที่จะต้องจ่ายอิเล็กตรอนออกไป งั้นถ้าอะตอมใหญ่ก็จะจ่ายอิเล็กตรอนได้ง่ายเห็นไหมก็เลยเพิ่มขึ้นและไปทางขวาอะตอมเล็กลง อิเล็กตรอนก็จ่ายยากขึ้นก็จะความเป็นโลหะลดลงถูกไหมครับ ขั้นบันไดก็เลยเฉียงอย่างนี้ไงนึกออกใช่ไหมขวาบนเป็นอโลหะซ้ายล่างเป็นโลหะ อ่ะเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาก่อน ถึงความว่องไวใช่ไหมเมื่อกี้ ความว่องไว มันต้องดูว่องไวอย่างไหนนะเราจะบอกว่าเอ้ยบนล่างซ้ายขวาอย่างเดียวไม่ได้ ต้องแบ่งกลุ่มก่อน ถ้าเป็นโลหะนะครับเธอก็แบ่งกลุ่มก่อน ถ้าเป็นโลหะ นะก็ต้องว่องไวที่จะจ่ายใช่ไหม งั้น ลงล่างจะยิ่งไวถูกไหม เพิ่มขึ้นถ้าเป็นโลหะนะครับ โลหะลงล่างไวขึ้นเพราะว่า จ่ายอิเล็กตรอนง่ายขึ้น เนื่องจากลงล่างอะตอมมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมแต่ถ้า เป็นอะโลหะจะลดลงนะครับ อะโลหะเพราะว่า รับอิเล็กตรอน ยากขึ้นเนื่องจากอะโลหะมันตรงข้ามกับโลหะอะโลหะเนี่ยมันชอบที่จะรับอิเล็กตรอนลงล่างอะตอมใหญ่ขึ้นโอกาสที่จะรับอิเล็กตรอนรับยากไหมอะตอมเบ้อเร่อเลยรับไม่ได้ถูกไหมมัน อะตอมที่รับอิเล็กตรอนได้ดีต้องอะตอมเล็กๆมาดูซ้ายไปขวาบ้าง ถ้าเป็นโลหะนะครับ ไปทางขวาเนี่ยอะตอมเล็กลงถูกไหมก็จะจ่ายอิเล็กตรอนยากขึ้นนั้นต้องลดลงเพราะ จ่ายอิเล็กตรอนยาก